สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะ วันนี้เปิ้ลมากับคุกกี้นิ่มนะคะ เป็นคุกกี้ที่คนตุรกีกำลังฮิตทำกันอยู่ในตอนนี้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาชั่งไข่ก่อนนะคะ ไข่หนึ่งฟองนะคะ ตีให้เข้ากันดีค่ะ ชั่งนะคะเราจะใช้ ยี่สิบเจ็ด กรัมนะคะ จากนั้นนะคะวานิลาค่ะเล็กน้อย ตามความเข้มข้นของยี่ห้อวานิลาที่ใช้นะคะ จากนั้นนะคะเกลือค่ะ ผสมให้เกลือละลายนะคะ จะได้ไม่เค็มเป็นหย่อมๆ น้ำตาลไอซิ่งค่ะ เนยละลายนะคะ เนยละลายจะต้องอุ่นๆนะคะ ไม่ร้อนนะคะ ทยอยใส่ลงไปค่ะ พร้อมกับผสมไปด้วยนะคะ ถ้าเนยร้อนเดี๋ยวไข่สุกนะคะ ผสมนะคะให้เข้ากันให้มั่นใจว่าน้ำตาลและเกลือละลายดีค่ะ จากนั้นนะคะเราจะร่อนในส่วนของของแห้งลงไปนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ผงโกโก้ค่ะ ผงฟูค่ะ จากนั้นนะคะร่อนรวมกันลงไปค่ะ ค่อยๆผสมนะคะให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี ใช้พายนะคะปาดข้างอ่างก้นอ่าง ให้ดีนะคะ โดจะไม่เหลวแต่ก็ไม่แห้งมากนะคะ จะ ประมาณนี้จะเห็นว่านี่นิ่ม นิ่มนะคะไม่แห้ง จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาปั้นเป็นก้อนนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาชั่งคุกกี้นะคะ ก้อนละสามสิบหกกรัมนะคะ ทั้งหมดเก้าก้อนนะคะ เนื้อคุกกี้ที่ได้นะคะ จะนิ่มแบบนี้นะคะ นะ ไม่เหลว แต่ก็ไม่แข็งไม่แห้งนะคะ นิ่มประมาณนี้นะคะ ก้อนละสามสิบหกกรัมค่ะ เก้าก้อน ครึ่งกลมค่ะเล็กน้อย วางห่างกันเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าคุกกี้จะขยายตัวหลังจากอบนะคะ จากนั้นนะคะพักเอาไว้ค่ะ ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำนะคะ น้ำไม่เดือดนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะละลายช็อกโกแลตนะคะเปิ้ลใช้เอ่อช็อกโกแลตนมนะคะ เป็นช็อกโกแลตแท้นะคะ ประมาณห้าสิบกรัมนะคะ ค่อยๆละลายนะคะ น้ำด้านล่างต้องไม่เดือดนะคะ ละลายจนเหลวดีนะคะ จากนั้นนะคะเรานำช็อกโกแลตที่ละลายแล้วนะคะ หยอดด้านบนค่ะ ให้เขาคลุมทั่วๆนะคะ ใช้ก้นช้อนนะคะ วนๆนะคะ จากนั้นนะคะนำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ มีลายแตกนะคะ สวยน่าทานมากๆเลยนะคะ พักเอาไว้นะคะ สามถึงห้า นาทีนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุกกี้ยังนิ่มอยู่นะคะ ให้เขาเซตตัวสักแป๊บหนึ่ง แล้วค่อยเอาออกจากถาดอบค่ะ